ตอนที่ 2
ในห้องชั้นที่หนึ่ง เจ้าชายน้อยนิโกลานั่งซึม ทำไมจองหลุยไม่ตอบสัญญาณ นิโกลารู้จักจองหลุยมาเป็นเดือนๆแล้ว รู้ด้วยว่าเป็นหัวหน้าขบวนการนกกางเขน และเห็นพวกเราบ่อยๆใต้ต้นไม้ริมฝั่งแม่น้ำ จองหลุย ริโกเด็กชาวซิซิลี ฝาแฝดซึ่งอยู่ชั้นห้าใต้หลังคา แล้วยังมีเด็กหญิงตัวโตนุ่งกางเกงซนเหมือนเด็กผู้ชายเล่นอยู่ด้วย พวกเด็กๆเรียกกันว่ารีลี่ เจ้าชายน้อยสนใจเด็กหญิงเป็นพิเศษ เพราะว่าปีนต้นไม้ได้เหมือนลิง เจ้าชายนิโกลาหาทางเข้าเป็นสมาชิกขบวนการ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะพวกนกกางเขนไม่เคยชวนเล่นด้วยเลย เจ้าชายน้อยอยากรู้จักพวกนี้ เพราะควรจะมีการผจญภัยอันน่าตื่นเต้น ค่ำนี้พอได้เห็นจองหลุย ก็คิดว่าเมื่อผิวปากเป็นสัญญาณให้เขาได้ยิน จะได้เป็นเพื่อนกัน แต่จองหลุยไม่ตอบ นิโกลาก็ได้แต่เศร้า เมื่อจองหลุยไม่ตอบ เจ้าชายน้อยจึงเดินไปที่ห้องปู่ เจ้าชายคองสตองแตงติเตสโกกำลังรอหลานให้เป็นขาหมากรุก แต่บางทีก็อยากจะวิ่งเล่นตามถนนเหมือนเด็กอื่นๆเขา
ค่ำนั้น ตลอดเวลาที่เล่นหมากรุก เจ้าชายชราดูเหมือนจะคิดถึงเรื่องอื่น ผลสุดท้ายท่านก็หยุด ทำท่าทางว่ามีความกังวลอะไรบางอย่างในใจ แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า
ปู่กลุ้มใจ นิโคลา
อะไรครับ
หลานเอ้ย ก็เรื่องความทุกข์ยากทั้งหลายแหล่ของเรานั่นแหละ ตอนนี้ก็เรื่องเงินทอง
อะไรกันครับ เรื่องเงิน
นิโกลารู้สึกแปลกใจ อยู่ในบ้านใหญ่อย่างนี้ เป็นไปได้อย่างไร ที่จะมีเรื่องกลุ้มเรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่แล้ว เราแทบไม่เหลืออะไรเลย
พอเห็นนิโกลาทำหน้างง เจ้าชายติเตสโกจึงอธิบาย
อย่างที่เจ้ารู้ๆอยู่นั่นแหละ เราสูญเสียที่ดินเกือบทั้งหมดในโรมาเนียตั้งแต่สงคราม บ้านนี้ซึ่งเป็นของปู่ก็ชำรุดมาก ค่าเช่าก็ไม่เหลือเท่าไหร่ เพราะต้องใช้เป็นค่าซ่อมแซมเสียมาก
แต่ปู่ครับ เครื่องเรือนพวกนี้ และรูปภาพ
ก็ไม่กี่สตางค์หรอกหลาน ไม่ใช่เป็นรูปหายากอะไร ปู่คิดว่าจะขายทีละเล็กละน้อย เป็นค่าเล่าเรียนของเจ้า แต่พอโตขึ้น เจ้าก็ต้องทำงาน เจ้าเป็นคนสุดท้ายในตระกูลของเรา แต่ก็น่าเศร้า ที่ปู่ไม่มีสมบัติอะไรทิ้งไว้ให้เจ้าเลย
ปู่ครับ ปู่ไม่เคยอธิบายอะไรให้ผมฟังเลย ทำไมพ่อแม่ผมตาย ทำไมผมเกิดในอังกฤษ ครอบครัวเราอยู่ในปารีสกันตลอดไม่ใช่หรือครับ
เจ้าหนูเอ้ย ปู่ไม่รู้จะอธิบายอะไรให้เจ้าฟังอีกแล้ว หลังจากสงครามโลก พ่อแม่เจ้ากลับไปโรมาเนีย เพื่อไปหาญาติที่เหลืออยู่ พอดีเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินตก พ่อแม่เจ้าก็ตายไปทั้งคู่
ตอนนั้นใครดูแลผม
เจ้าอยู่กับย่าของเจ้าในอังกฤษ ย่าตายในลอนดอนอย่างที่เจ้าทราบ และย่าชาวอังกฤษก็ดูแลเจ้าต่อไป พอปู่กลับจากรัสเซีย เจ้าก็รู้นี่ว่าปู่ถูกขังที่รัสเซียเป็นปีๆ ปู่ก็มาพบแต่บ้านร้าง ยายอนนาบอกปู่ว่าลูกชายปู่ตายแล้ว จึงเที่ยวหาเจ้าในอังกฤษแล้วก็พามานี่แหละ
งั้นทรัพย์สมบัติตระกูลติเตสโก
<laughs> ใครบอกเจ้า
อันนา อันนาครับปู่ อันนาบอกว่าตอนสงครามก่อนไปอังกฤษกับคุณพ่อคุณแม่ คุณย่าซ่อนรูปภาพกับเครื่องเพชรไว้
เฮ้อ อาจจะจริงนะ แต่ย่าเจ้าไม่ได้บอกปู่เลย ว่าซ่อนทรัพย์สมบัติไว้ที่ไหน ปู่ก็ค้นดูตามจดหมาย แต่ก็ไม่มีบอกไว้ ปู่คิดเอานะ ว่าตอนสงคราม ย่าเจ้าคงร้อนเงิน และก็คงขายของพวกนี้ไปหมดแล้ว
แต่รูปพวกนั้นเป็นของจิตรกรที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นนี่ครับ ตอนนี้มันหายไป
หายไป หายไป โอ้ย พูดกันมาก อาจมีคนเอาไปไว้เยอรมันหรือรัสเซีย ทำอย่างไรล่ะ เราไม่มีรูปแล้ว ตอนนี้แย่ อยู่ตรงที่เราไม่มีเงินเลย
ไม่เป็นไรครับปู่ โตขึ้นผมจะทำงานเหมือนใครๆเขา